สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ ครูก้อยภรรยาเจมส์ เรืองศักดิ์เล่าชีวิตจริงสุดโชคดีเหมือนกับนิยาย สาวทั้งประเทศอิจฉาเธอ อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะ อย่างครอบครัวของเจมส์ เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์กับภรรยาสาวคนสวย ครูก้อยณัชชาลอยชูศักดิ์พร้อมทายาทลูกสาวน้องเมดา และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ได้ประกาศตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว ล่าสุดครูก้อยได้โพสต์ความในใจถึงเหตุการณ์ในวันที่จดทะเบียนสมรสเผยว่าแฮชแท็กอยากจดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครบรอบ หก ปีวันจดทะเบียนสมรสของเรา เชื่อไหมว่าครูก้อยกัลยาณีคนนี้เป็นคนถามเรื่องนี้กับดาราว่า ตอนนั้นคบกันได้แค่หนึ่งปี พี่เจมส์ก็ขอแต่งงาน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แบบช็อกฟ้าผ่า อะไรนะขอแต่งงาน เราจะเป็นเมียดาราหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีภาพในหัวมาก่อนเลย เราคุยกันว่าเราจะมั่นแบบจีน ยกน้ำชา จัดงานที่โรงแรมทวินโลตัสซึ่งเป็นสถานที่แรกที่เราบังเอิญเจอกัน ครูก้อยเห็นพี่เจมส์นั่งอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม จึงเข้าไปขอถ่ายรูปศิลปินในดวงใจ จนกลายมาเป็นคู่ชีวิตในวันนี้ พอคุยเรื่องงานมั่นเสร็จจำได้ว่าครูก้อยรวบรวมความกล้าทั้งหมดถามพี่เจมส์ว่าเราจะมั่นก่อนหรือจดทะเบียนก่อนดี ในใจคิดว่าการที่เรามั่นก็ยังไม่ชัวร์ กลัวคนอื่นมาแย่งไปจดทะเบียนสิ ของจริง พี่เจมส์ได้บอกว่าอยากจดทะเบียนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้ยเอาใจไปเลยทั้งดวง เราตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันที่อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช จำได้ว่าไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ทุกอย่างเรียบง่าย เราเลือกวันนี้เพราะเป็นช่วงที่ทำบุญใหญ่ของจังหวัด เป็นวันศาสตร์เดือนสิบ เป็นวันดี และที่อำเภอคนน้อย เพราะทุกคนต่างไปทำบุญกันหมด และจดที่นี่เพราะชื่ออำเภอพระพรหม เป็นชื่อของเทพ เป็นมงคลค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนเช้าของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พี่เจมส์ก็บินมานครศรีธรรมราชเลย ครูก้อยลาโรงเรียนครึ่งวัน ตอนสายๆไปรับสนามบินแล้วเราก็ขับรถจดทะเบียนกัน ในรูปครูก้อยไม่ยิ้มเลย เพราะข้างในตกใจมาก ทำตัวไม่ถูก ชีวิตไม่เคยจดทะเบียนมาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เราเป็นนางแล้วหรอ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คนที่ใช่ก็คือใช่ ไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย ทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างง่ายดายและลงตัว ที่สำคัญผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยห่วงความโสดเลย เขาอยากแต่งงานกับเรา อยากจดทะเบียนกับเราให้เร็วที่สุด เขาทำให้เรามั่นใจอยู่กับเขาแล้วเราจะปลอดภัย และไม่มีวันผิดหวัง หลังจดทะเบียนเสร็จเดินออกมาจากอำเภอ พี่เจมส์เปิดประตูให้แล้วกระซิบบอกครูก้อยว่า ตอนเจอครูก้อยวันแรก เขารู้เลยว่าต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ฟังดูเหมือนกับนิยายมาก แต่ทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องจริงและเขาก็ดูแลเรา และลูกของเราอย่างดีมากๆ อยากจดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คำนี้จำได้ขึ้นใจเลยค่ะ ขอบคุณ แอท เจมเรืองศักดิ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่ให้ใช้นามสกุลนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นางสาวณัชชาแดงงามก็กลายเป็นนางณัชชาลอยชูศักดิ์ภรรยาของนายเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และคุณแม่ของเด็กหญิงอันโดรเมดาลอยชูศักดิ์และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ครอบครัวน่ารักมากๆ อบอุ่นค่ะ เอฟ ซี คุณเจมส์มีความสุขแทนพี่ก้อยเลยค่ะ คิดถึงนะคะพี่ น่ารักมากเลยค่ะ อ่านแล้วมีความสุขไปด้วยเลยค่ะ สวยหล่อสุดยอดคู่กันชัดๆ สวีทมากเรื่องนี้ อ่านแล้วยิ้มตามเลยค่ะ รู้สึกว่าครูก้อยเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆค่ะ เพราะเราก็แอบปลื้มพี่เจมส์มาตลอดนักร้องในดวงใจ น่ารักมากๆ ครูก้อยเขียนดีมากๆ อ่านแล้วยิ้มมีความสุขไปด้วยเลย ยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ